สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดรสมนึกนนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเบาๆเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมสอบครูผู้ช่วยของสพฐนะครับ ซึ่ง <coughs> มีเวลาอีกประมาณ สามสิบ วันที่เราจะสอบนี้นะครับ ซึ่ง ในในรัฐในช่วงนี้กลุ่มติวแบบปิดของเรานะครับ มีผู้เข้ามาสักประมาณสัก สี่หมื่น ได้นะครับ ก็จะเข้า inbox อยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าคนแล้วในวันนี้ เพราะนั้น ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่ยังลังเลที่ยังไม่ตัดสินใจจะเตรียมตัวยังไงไปทางไหนดีเข้ามาในกลุ่มติวแบบปิดของเรานะครับท่านก็จะเห็นความแปลกแตกต่าง แล้วก็จะมีความมั่นใจกว่าที่ผ่านมานะครับ ทีนี้จะคุยกันสักนิดหนึ่งเรื่องว่าเตรียมสอบครูผู้ช่วยควรรู้เรื่องอะไรในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะครับ ที่ เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องโควิดเนี่ยนะครับ การ ปัญหา การเกิดโควิดมีที่ไปที่มาบางทีมันก็สรุปยังไม่ได้ แต่ว่าบางทีคนออกข้อสอบก็ยังจะต้องเกิดว่าสาเหตุมันเป็น เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดร.สมนึกนนธิจันทร์ เดาเนี่ยเรื่องที่เขาควรจะออกเกี่ยวกับโควิดเนี่ยมีอยู่ สาม สามประเด็นหลักๆนะครับ คือเชื้อโควิดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เชื้อเรียกว่าอะไรลองไปหาดูนะครับว่าเขาชื่อเต็มมันคืออะไรนะครับแล้วเกิดจากเชื้ออะไรนะครับ เป็นหลักอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือวัคซีน โควิดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างผลิตในประเทศไหน อะไรที่ผลิตในประเทศไทย หรือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของคนไทย หรือของชาติอื่นที่จะมา เรียกว่าผลิตในประเทศไทย อันนี้ต้องรู้ให้ชัดเจนหน่อยนะครับ ประเด็นที่จะออกก็จะ มี อีกอีกอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่สามก็คือประเด็นว่าราคานะครับ ราคาของใครแพงเท่าไหร่ นะครับ แพงราคาประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ คุณลักษณะของคนที่มีอายุ ต่ำกว่า หกสิบ ปีควรจะฉีดยาอะไร สูงกว่า หกสิบ ปีควรจะฉีดวัคซีนอะไรเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นประเด็นออกข้อสอบ ซึ่งคนที่จะ สอบเนี่ยต้องหา ประเด็นที่เขาควรจะออกข้อสอบในเรื่องสำคัญสำคัญในปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อแนะนำนะครับก็คือต้องเรียนรู้เรื่องโควิด ให้ชัดเจนสักนิดหนึ่งนะครับ เกิดจากเชื้ออะไร ราคาเท่าไหร่นะครับผลิตในประเทศไทยมีอะไรบ้าง แล้วก็ที่มาใช้ฉีดในประเทศไทยเนี่ยใช้ ยี่ห้ออะไร คนอายุเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ คือใช้ยี่ห้ออะไรเนี่ยจึงจะถูกต้องเหมาะสม ถ้าจะให้แน่นเข้าไปอีกก็คือเพราะอะไรนะครับ มันมีสารมีเชื้ออะไร วัคซีนตัวไหนจะใช้เชื้อตายมาเป็น ตัวยาอะไรพวกนี้ก็ต้องต้องต้องเน้นสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้เรื่อง เรื่องโควิดนะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของไทย นะครับโดยดร.สมนึกน่าจะเดานะครับเดาน่าจะเดา ว่าควรจะมีประเด็นการออกข้อสอบเรื่องการเลือกตั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบางสักข้อสองข้อนะครับเช่นที่ผ่านมา มีการเลือกตั้งอะไรนะครับจังหวัดไหนไปใช้สิทธิ์มากที่สุด นะครับจังหวัดไหนไปใช้สิทธิ์น้อยที่สุด แล้วคนที่ได้เป็น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัดไหนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะได้เป็นอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญของ ความรู้ความเข้าใจเหตุการณ์ทั่วไปของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเมืองก็จะออกในในลักษณะนี้นะครับไม่ออกเรื่องความขัดแย้งไม่ออกเรื่อง อะไรหรอกนะครับก็จะ ถามแต่ถึงประเด็นสำคัญส่วน เรื่องการเมืองอีกแบบหนึ่งก็คือกฎหมายการเลือกตั้งนะครับกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นกฎหมายการเลือกตั้งของรัฐธรรมนูญเนี่ยสสนะครับมีข้อแตกต่างกันอยู่ตรงไหนครับกับสสกับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคุณสมบัติของคนที่จะสมัครเป็นนายกกับคุณสมบัติคนที่เป็นสมาชิกผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะดึงประเด็นมาออกนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ ในกลุ่มติวแบบปิดนะครับของเราก็จะเพิ่มเติมให้ผู้อ่านนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลสำคัญในการเป็น นี่แหละนะครับเป็นไม้เด็ดเป็นไม้เด็ดนะครับเป็นเรียกว่าเป็นท่าแบบว่าท่าไม้ตายของเราที่จะ ช่วยพวกเราให้ เรียกว่ามีแต้มเหนือคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเข้ามาในกลุ่มติวแบบปิดของดร.สมนึก ดนทิจันทร์และทีมงานได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับเหลือเวลาอีก หนึ่งเดือนเศษเนี่ยเตรียมตัวได้ทันแน่นอนนะครับเข้าไปดูว่าวันละห้าคลิปสิบคลิปเช้าห้าเย็นห้า สามสิบวันก็สามสิบรอบ นะครับสามสิบรอบถ้าจะแบ่งว่ามีสี่สิบก็ เรียกว่าประมาณสี่รอบถึงห้ารอบเนี่ยน่าจะชัวร์นะครับอันไหนที่ยากก็ดูบ่อยๆหน่อยเทคบ่อยๆฝึกคิดเขียน คิดคำนวณนะครับอย่างเช่นคิดวิเคราะห์นี่ต้อง คิดคำนวณเองไปพร้อมกันประกอบกันนะครับหา เรียกว่าท่องสูตรคูณอะไรให้มันคล่องๆหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนสุดท้ายเนี่ยเราเอาเครื่องคิดเลขเข้าไปไม่ได้เอาอะไรเข้าไปไม่ได้ไม่มีตัวช่วยอื่นนะครับเพราะนั้น เข้ามาในกลุ่มติวแบบปิดเราก็จะชี้แนะในกลุ่มในลักษณะพวกนี้แหละนะครับส่วน ท้ายๆเราก็จึงจะแนะนำว่าข้อสอบถ้าไม่รู้เลยเนี่ยเดาอะไรนะครับเทคนิคการเดาที่สำคัญเนี่ย ห้าสิบห้าสิบเลยนะครับไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเรามีเทคนิคในการเดาข้อสอบให้ทีมงานในกลุ่มติวแบบปิดนะครับแล้วก็กลุ่มติวแบบ face to face นี่แหละซึ่งจะน่าจะออกมาในคลิปท้ายๆก่อนสอบสักสองอาทิตย์ว่าเรามีติวที่ไหนบ้างไปพบกันสักหน่อยนะครับ อย่าปล่อยเวลาสำหรับตัวเองโดยที่ไม่คิดถึงคนอื่นไม่รู้ว่าคนอื่นเขารู้อะไรคิดอะไรนะครับให้มันทันโลกทันเหตุการณ์จะได้ไปด้วยกันได้อย่างสำเร็จสมบูรณ์นะครับคิดว่าวันนี้เราคุยกันพอสมควรแล้วก็ มีข้อแนะนำสำหรับทีมงานนะครับมีคอมเมนต์มีข้อสงสัยอยากรู้อะไรถามอะไรมาใน inbox ของเราแล้วก็ในคอมเมนต์ใต้คลิปก็สามารถที่จะ ติดต่อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พบกันเพียงแค่นี้สวัสดีครับ